โอเคครับ turn แรกเริ่มแล้วนะครับ ผมจะเปิดเป็น auto ไปเลยนะครับ โอ้โห รู้สึกว่า speed เราจะเยอะกว่านะครับ เราเปิดก่อนครับ skill ใส่ไปก่อนเลยนะครับโหตามด้วยฝั่งเราอีกตัวหนึ่งโหแรง บอกเลยว่าแรงจริง และตามด้วยคุณลุงครับ Fury Attack บอกเลยท่านี้แรงมากเป็น meta นะครับผมโหระเบิดโลกกันเลย ครึ่งรอดไปแล้ว โอ้โห ต่อย ต่อยต่อยสับสับ ฟันฟัน ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาเป็นเวลานาน <laughs> โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Bleach Eternal Soul นะครับ ออกเสียงถูกไหม น่าจะถูกนะ ก็คือช่วงที่ผ่านมาผมติดงานเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ผมก็เล่นเจ้าเกมนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ นี่ ก็สำหรับใครที่สนใจจะเล่นเนี่ย ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ซึ่งมันจะมีรางวัลพิเศษเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับคนที่โหลดจากลิงก์ด้านใต้คลิปนะครับ ก็ถ้าใครเคยลงไปแล้วเนี่ย ก็ลบทิ้งซะ แล้วโหลดจากลิงก์ข้างล่างนี้ ถ้าใครยังไม่เคยเนี่ย ก็โหลดจากข้างล่างก็จะได้โปรโมชั่นอะไรต่างๆเยอะนะครับ โอเค คือเจ้าเกมนี้มันเป็นเกมแนวแบบ อาร์ พี จี Turn Based ที่จะแบบหาตัวสุ่มกาชาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เนี่ย มันจะมีอัญเชิญนะครับ มีอัญเชิญ อัญเชิญหยก อัญเชิญเยอะแยะเลยนะครับ แล้วแต่เราว่าเราอยากจะอัญเชิญแบบไหนนะครับ จริงๆ ส่วนใหญ่เกมในตลาดอ่ะ มันจะมันจะเน้นเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ จะเป็นกาชาหาตัวละครอะไรอย่างเงี้ยมา เพื่อที่จะแบบทำให้ทีมเราเก่งขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูอันดับก่อน ก็ ไอ ดี เนี้ยผมอยู่ลำดับที่แปดนะครับ นี่ลำดับที่แปดของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆไต่ไปแล้วกันนะ ทีเนี้ยผมอยากจะลองไปสู้กับ เอ่อ สู้กับใครดีอะ <laughs> สู้กับคนนี้แล้วกัน เราเราสามารถสู้กับคนนี้ได้ไหม
戦う意志のない者
เราต้อง add เพื่อนเขาไปก่อนนะ ถ้าเราจะสู้เนี่ย
我が剣は防げない。
ดังนั้นเดี๋ยวผมจะไปลองกับเพื่อนของผมก่อนในนี้ว่ามันมีใครออนไลน์บ้าง เอาเป็นคนไหนดีอะ คนนี้ละกันนะ เดี๋ยวแอบ แอบไปออนไลน์ได้ไหมอะ แอบไปออนไลน์อะไรล่ะ ทุย เราจะแอบไปสู้กับเขา โอเค นี่เราจะแอบไปสู้กับเขานะครับ พลังเขาหนึ่งล้านหนึ่งแสนโอ้ยสิบร้อยพันหมื่นแสนนะหนึ่งล้านหนึ่งแสนแล้วพลังเราเท่าไหร่วะ พลังผมก็ไม่ได้ดูด้วยดิโอ้ไม่น่าจะสู้ได้ <laughs> เปลี่ยนคนไหมอ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปหาคนที่แบบเราพอสู้ได้ละกันโอ้ เพื่อนแต่ละคนให้ตายเถอะ แล้วคนนี้เอ้ยคนนี้น่าจะสู้ได้อยู่นะ เราลองไปวัดฝีมือปะเราลองไปวัดฝีมือดูแล้วกันนะ ไปไปไปลองวัดฝีมือเลยแล้วกันครับ เพื่อนๆจะได้เห็น gameplay ของตัวเกมด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไง โอโอเคครับ turn แรกเริ่มแล้วนะครับ ผมจะเปิดเป็น auto ไปเลยนะครับ โอ้โห รู้สึกว่า speed เราจะเยอะกว่านะครับ เราเปิดก่อนครับ skill ใส่ไปก่อนเลยนะครับโหตามด้วยฝั่งเราอีกตัวหนึ่งโหแรง บอกเลยว่าแรงจริง และตามด้วยคุณลุงครับ Fury Attack บอกเลยท่านี้แรงมากเป็น meta นะครับผมโหระเบิดโลกกันเลย ครึ่งรอดไปแล้ว โอ้โห ต่อย ต่อยต่อยสับสับ ฟันฟัน อ๋อฟันต่อ ฟันต่อโหติดบล็อกเมื่อกี้ติดบล็อกไปทีหนึ่งหก combo ลุงไปฟันต่อ โอ้โห ตาเข่าแล้วดิ ตาเข่าแล้วว่า โอ้โห บอกเลยว่าติดบล็อกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอ้โห อันนี้ลุงเขานะครับ ลุงเขาท่าใหญ่มาเลย อุ้ย ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอ้โห อีจิโกะ ติดบล็อกด้วยอะดิ โอ้โห ไม่ค่อยแรง ไม่ค่อยแรง รู้สึกว่าเราน่าจะชนะนะ เพราะเรามาสู้กับคนที่แบบพลังน้อยมากๆ <laughs> โอ้ย โอเค ยังสู้ได้อยู่ ยังสู้ได้อยู่ สบายสบาย ผมบอกแล้วผมเลือกคนที่แบบ เราต้องมีโอกาสชนะดิ เราถึงจะเลือกมาสู้นะครับ รู้สึกว่าน่าจะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าแพ้ โอ้ทอร์นาโด ทอร์นาโด โอ้ไดบงซากุระปะเนี่ย โอ้โห น่าจะชนะแล้วล่ะ โอ้โห เอาไปเลยหนึ่งเพลงดาบ เออ เหลือหนึ่งตัว ต่อยเย็บเย็บตี โอ้โห จบงาน
戦う意志のない者、
<laughs> ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมชนะคะแนนเจ็ดแสนกับหนึ่งล้านนะครับ
我が剣は防げない。
<laughs> คะแนนห่างกันมากเลยอะคือถ้าแต่ถ้าผมไปสู้กับคนอื่นที่คะแนนแบบ <laughs> คะแนนแบบเยอะๆนี้อาจจะสู้ไม่ได้นะครับ เราต้องทำทีมก่อน แล้วก็อันนี้จะเป็นการแบบภาพรวมของเกมคร่าวๆนะครับ ว่าในเกมเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะ เวลาต่อสู้แล้วก็จะมีการต่อสู้ในโหมดของเนื้อเรื่องก็มีนะครับ นี่ quest เนื้อเรื่องนะ เราสามารถเดิน quest เนื้อเรื่องได้ มีผจญภัย เราสามารถไปผจญภัยเนี่ยเปิดบอท dungeon เพื่อที่จะเอาของมาอัปเกรดตัวเราได้นะครับ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยน สมมุติว่าเรามีแต้มเนี่ยตอนนี้มีแต้มเงี้ยเราสามารถเอามาแลกเปลี่ยนในตัวละครที่เราต้องการได้เนี่ยมันก็มีเยอะนะครับนี่ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีกิจกรรมด้วยเนาะจะมีกิจกรรมเติมประจำวันเติมแพ็คเติมนู่นเติมนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็กาชาเราพูดไปแล้วนะกาชาเราพูดไปแล้วที่แบบว่าสายเปย์มาเติมเปิดสุ่มหาตัวเก่งๆนะครับ แล้วก็จะมี arena นะครับ arena จะแบ่งเป็นสองอันนะครับ ก็คือ arena แบบแบบ arena อย่างนี้นะครับ <laughs> arena แบบ arena <laughs> แล้วก็จะเป็น arena แบบอันนี้นะครับ ก็จะคือแบบเป็นราชันจะเป็นแบบขั้นสูงสนามแข่งผมจำไม่ได้ว่ามันจะมันจะมีแบบใช้สามทีมกับใช้ห้าทีมอ่าประมาณนี้นะ ผมไม่แน่ใจเพราะว่าปกติผมไม่ค่อยเล่นพวกนี้ ผมจะเล่นเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใครอยากเล่นเนี่ยลองไปดาวน์โหลดดูได้นะครับ ที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนะครับ โอเค วันนี้ผมมาแนะนำเกมที่ผมเล่นอยู่ปัจจุบันนะครับ ก็ไม่ได้แบบทำคลิปอะไรบ่อย เพราะว่าก็ทำงานด้วย แล้วก็เล่นเกมนี้ด้วยนะครับ ยังไงถ้าใครสนใจเนี่ยก็อย่าลืมคลิกโหลดด้านใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม จุ๊บๆ